ในวันที่เราทุกข์มากๆอะค่ะเออวันที่แบบโบนั่งมองเพดานแล้วรู้สึกว่าจะมีชีวิตไปทำไม
ครับ
เออมันดันมีจุดอะไรต่างแบบเหมือนมีจุด trigger บางอย่างให้โบไป search อินเทอร์เน็ตอะค่ะว่าทำยังไงให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทำไงให้หายเครียด แล้วดันไปเจอคลิปอาจารย์ไพศาลพระอาจารย์ไพศาล
อืม <chuckles> เออ
แล้วฟังแล้วรู้สึกว่ามัน sense กับเรา
ๆ อา
แล้วโบก็ฟังมาโดยตลอด
ครับ
อืมก่อนนอนทุกวันทุกวัน
อืมๆ อ๋อ เหรอเออๆ
ค่ะอืม
ในนั้นบอกอะไรเราบ้างอะ ถึงทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันเป็นจุดหนึ่งที่ช่วยคลายให้เราได้ คลายทุกข์ให้เราได้
เออจริงๆแล้วอ่ะ
ไปไปปิ๊งกับคำพูดของพระอาจารย์ตรงไหน
เอ่อยอมรับการป่วยไข้ด้วยใจที่ปล่อยวาง อ่าคลิปแรกแรกที่ฟังเลยอะค่ะ
อา อืม
อืมเขาก็พูดว่าแบบว่าคือบางสิ่งอะมัน control ไม่ได้ อืมอย่างตัวโลกเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปบังคับไป วางแผน ให้มันเป็นอย่างที่ใจเราต้องการได้แต่ในเมื่อมันทำไม่ได้มัน control ไม่ได้แล้วอะใจเราอะมันจะไปยึดกับมัน อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไปทำไม
อื
<laughs> ใช่ไหมล่ะอืมพอเราเลิกที่จะไปยึดมันไป
ม ๆ ๆ
เค้นไปอะไรมันปุ๊บเนี่ย ยอมรับมันแล้วก็
อืม
อยู่กับมัน
อธิบายไอ้ขั้นตอนการค่อยๆยอมรับให้ฟังหน่อยสิ เพราะว่าแน่นอนว่าจากเดิมเราเคย
อืม
ไม่ยอมรับสิ่งนี้อะคือพูดง่ายๆชิงชังด่าทอด้วยซ้ำไปว่า
อืม ใช่ใช่
แกมาทำกับฉันอย่างนี้ได้อย่างไร เออ ทำไมฉันไม่เคยทำไม่ดี ทำไมสิ่งเหล่านี้ต้องมาเกิดขึ้นกับฉันเงี้ย แต่พอมาทำไมอยู่มาวันหนึ่ง ไอ้ ไอ้การยอมรับความเป็นจริงเหล่านี้มันถึงเกิดขึ้นได้ เออ ขั้นตอนมันเป็นยังไงฮะ
จริงๆอ่ะโบอ่ะเริ่มจากแบบการแบบหากิจกรรมกิจกรรมทำที่เราแบบจรรโลงใจ
อืม
เออแบบโฟกัสหาจุดโฟกัสอะค่ะ
เปลี่ยนจุดโฟกัสแทนที่อยู่กับโรคอย่างเดียว
ใช่ ใช่ค่ะเช่น
อืม
อ่าไปเรียนจัดดอกไม้ไปเรียนเปียโนหรืออะไรก็ตามที่แบบเอยเราจะชอบแล้วเราจะแบบมีความสุขกับมัน แล้วพอไอเราทำไอ้พวกเนี้ยที่มันมีความสุขอะค่ะ มันก็คือการอยู่กับปัจจุบันนะคะเออพอเราเริ่มที่จะอยู่กับปัจจุบันได้รับรับความสุขเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันเข้ามาเนาะ
อืม อืม
แล้วนอกจากนี้เราก็ต้องดีท็อกความเครียดความเศร้าความคิดลบอะไรต่างๆเราด้วยโบก็จดบันทึกอะไรต่างๆทุกวัน
อืม อ๋อเหรออืม
ค่ะ
อืม
ช่วงแรกๆค่ะคือเหมือนโบอะ ฟังคลิปอะไรต่างๆที่เป็นพลังบวกอะค่ะ แล้วโบก็จดตามเลยนะคะ
อืม
<laughs> แล้วโบก็มานั่งอ่านว่าแบบ สิ่งที่เขาพูดอะมันจริงไหมมัน จะมีประโยชน์อะไรกับเราบ้าง
อืม
มันมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ
อืมอืม
อืม พออ่านดูแล้วมันเห็นเหตุและเห็นผลมันนะคะ
ครับ
เออก็รู้สึกว่าอ๋อเนี่ยแหละชีวิตมันอยู่ที่มุมมอง
อ่า
เออพอเราเริ่ม
อ่า
เปิดตาเปิดใจที่จะ มองสิ่งหลายๆอะค่ะเออให้มันมีจุดดี
อื
แล้วมันก็สามารถอยู่กับมันได้อะเออ
อืมอืมอืม
อย่างเช่นอ่าเราเป็นมะเร็งเนาะ
ครับ
ทำไมเราต้องลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อคนอื่น อะไรต่างๆโบเปิดช่อง TikTok
เออ
เออพอโบเปิดช่อง TikTok โบก็รับรู้ว่าเฮ้ยการที่เราได้แชร์ได้แบ่งปันอะไรต่างๆนานาไปอ่ะ เฮ้ยชีวิตเรายังมีคุณค่า เออมันก็เลยเหมือนเพิ่มพลังในการใช้ชีวิตให้กับตัวเอง ค่ะอืม
แสดงว่าหัวใจของมันคือมันการการการเปลี่ยนจุดโฟกัสที่เมื่อกี้บอกอะเนาะคือจากเดิมเราโฟกัสแต่เรื่องความทุกข์ของเราแล้วก็เปลี่ยนมันไปสู่เรื่องอื่นก่อน คือไปลองไปหาความสุขรายทางเล็กๆน้อยๆก่อนเออ พอมันมีความสุขรายทางเล็กๆน้อยๆมันมันก็เราก็จะค่อยย้อนกลับมาทำการบ้านกับไอ้จุดที่เรามีความทุกข์ตรงนี้ได้
ใช่ใช่ค่ะอืม
อืม เพราะว่าถ้าเรากอดมันไว้ตลอดเวลามันอาจจะไม่มีแรงเนาะ
ใช่ค่ะไม่มีแรงใช้ชีวิต
เออ เออ แล้วที่กะที่บอกว่าลองออกมาทำประโยชน์ทำคุณค่าให้กับให้เกิดขึ้นกับตัวเองกับเกิดขึ้นกับคนอื่นด้วยผ่านช่อง TikTok เนี่ยอันนี้ก็คือเราก็เล่าประสบการณ์ของเราให้เขาฟัง
<laughs> ใช่ค่ะ
อืมอืม
แล้วเหมือน อ่าเราไม่ใช่แค่เล่าแล้วเขาได้รับอย่างเดียวนะคะแต่การที่เราเล่าอ่ะเราก็ได้รับด้วยเหมือนกันหมายความว่าเราให้กำลังใจแล้วเราก็ได้รับกำลังใจด้วยในเวลาเดียวกัน เพราะว่าเขาก็
เขาก็ให้กับให้กำลังใจเราด้วยเหมือนกัน
มา ใช่ ค่ะเออหรือบางคนแค่บอกว่าโอเคเขาตัดสินใจไปหาหมอเพราะเราเลยนะ
อืมอืม
เออเขาแบบอยากที่จะมีชีวิตต่อหรือว่าเขาเอาเรื่องราวของเราไปเล่าให้คนที่เขาเอ่อคนที่เขารักที่เขาป่วยเนี่ย เป็นมะเร็งเหมือนเราเนี่ยฟังแล้วเขาอยากจะมีกำลังใจที่จะรักษาโอเคเราก็กลับมามีกำลังใจเหมือนกัน
อืมอืม อืมอืมคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเออจริงๆไอ้ความสุขมันอาจจะหาได้ด้วยการที่แบบได้มีประโยชน์ให้กับคนอื่นด้วย
ใช่ใช่
เอออ่าแล้วแล้วแล้วตัวในช่อง TikTok ล่ะที่ทำกับทุกวันไหม
อ๋อทุกวันนี้ก็พยายามที่จะทำทุกวันค่ะเท่าที่ไหว
ทำทุกวันเออเออพยายาม แล้วป้อนคอนเทนต์อะไรลงไปข้างในบ้าง
หลายอย่างหลักๆแล้วก็จะเป็นการแชร์แง่คิดเอ่อการเผชิญอยู่กับตัวโรค
อืมอืม
เอ่อการแบบมุมมองพลังบวกอะไรต่างๆแล้วก็
ครับ
เป็นคอนเทนต์ <laughs> แบบว่า จะบอกว่าไร้สาระได้ไหม
เออเออ
<laughs> ก็คือแบบว่าแต่งหน้าทำอาหารอะไรจะเป็นเป็นไลฟ์สไตล์ค่ะที่เราชอบอะค่ะ
อืม ครับอืมอืมแต่แต่มันก็แต่เขาก็จะรู้จักเราว่าในเชิงของว่าเราก็ต้องรับมือกับโรคด้วยแต่เราก็มีชีวิตปกติอีกด้านหนึ่งด้วยนะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เรามันคนเรามันจะไปหาหมออย่างเดียวไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
โบว่ามันเป็นคอม community ที่ดีมากๆเลยอะค่ะ
อืมอืม
เออแบบถ้า คนที่ทักมาแบบพยายามจะ
มีคนป่วยไหมทักมา
มีเยอะเลยค่ะทั้งคนป่วยแล้วก็ญาติ
เออเออ อืม
เหมือนมันเป็น community จริงๆอะแบบแชร์เรื่องราวกันวันนี้ฉันไปหาหมอมาเจอเรื่องแบบนี้นะหมอพูดแบบนี้นะวันนี้ฉันผมร่วงนะวันนี้ฉันจะใส่วิกอะไรนะฉันจะแต่งหน้าไงใช้ครีมยังไงมันเป็น
ครับ
community
อืม
กลุ่มผู้ป่วย
อ่าใช่ใช่เพราะว่าเราเราก็เห็นว่า
ค่ะ
community ของผู้ป่วยมะเร็งเวลาเขามารวมตัวกันมันก็จะช่วย support กันนะ
ใช่ค่ะคืออ่าปกติแล้วเวลาเราไปโรงพยาบาลรัฐอะมีเวลาคุยกับหมอน้อยมาก
ใช่ไหม
ไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาช่วยกันหาข้อมูลแชร์ข้อมูลบางทีแบบรับรู้ข่าวสารมาว่าผู้ป่วยมะเร็งห้ามกินนู่นกินนี่นะต้อง
อืม
นอนอย่างเดียวห้ามใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็พยายามจะบอกไปว่าเนี่ยฉันน่ะเป็นมะเร็งมาจะสี่ปีแล้วนะฉันใช้ชีวิตอยู่นะ
อืม ครับ
ฉันกินได้นะอะไรอย่างน้ำตาลฉันก็กินได้นะ แต่งหน้าได้นะไม่ใช่ว่าห้ามแต่งหน้าบางคนกลัวการใช้ชีวิตไปเลยแล้วบางคนมาเห็นคลิปโบแล้วแบบโบ happy มากเลยเพราะว่าเขาบอกว่าตอนแรกเขาไม่กล้าใช้เครื่องสำอางเลย <laughs> อะไรเงี้ย
เออเออ
เออแต่ว่าพอเห็นเฮ้ยน้องเขายังแต่งหน้าเลย
อืม
เออแต่งหน้าจัดด้วย
เออเออเออ
<laughs> อะไรเงี้ยค่ะ
เออมันก็เป็นตัว community เนาะมันใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าส่วนหนึ่งแน่นอนว่าเราเราป่วยอย่างนี้เราจะไปคุยกับใครข้างนอกที่เขาไม่ป่วยบางทีเขาก็ไม่
ใช่ใช่น่ารักดีค่ะ
get กับเรานะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเออเขาเขาก็ไม่เข้าใจแต่ถ้าเราแบบอยู่กับคนที่เป็นเหมือนกันแบบมีมีมีความเข้าใจแบบเดียวกันมันก็จะคุยง่ายการที่เรามาเริ่มมามาค้นพบว่าเออเราต้องเริ่มยอมรับความจริงเนี่ยมันทำให้ เราโบในทุกวันนี้กับโบในวันที่เริ่มป่วยแรกๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปขนาดไหนกัน
<laughs> ก็ อืมถ้าพูดแล้วมันอาจจะวนกลับมาเรื่องเดิม
อืมอืม
<laughs> ก็รู้สึกสบายใจขึ้นมากๆอืม
ครับ อืมอืม
คือโบก็ไม่รู้นะคะว่าอนาคตอ่ะอ่าวันถ้าสมมติว่า ช่วงที่โบต้องไปถึงขั้น palliative care แบบการระยะประคับประคองโบจะสามารถวางใจได้
อืมอืม
ขนาดไหนอะนะคะแต่ว่าทุกวันนี้โบก็ยังต้องฝึกฝึกทุกวัน
อืมอืม อืมอืม
ฝึกที่จะปล่อยวางคือ
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรายืมทุกอย่างเขามาใช้ทุกอย่างมันไม่ใช่ของเรา เนาะถ้าวันหนึ่งเราสูญสลายไปอะ มันก็คือดับมันก็คือหมดไม่มีไม่มีอะไรเหลือเลยไปอะไรก็ตามไปกับเราไม่ได้หมดเลย
อืม อืมอืม
ใช่ค่ะโบก็ ค่อยๆทำใจค่อยๆยอมรับความจริงไปเรื่อยๆค่ะ
อืมอืมครับ
อืม
แต่จริงๆสำหรับคนอายุเอ่อถ้าเริ่มป่วยตอนอายุยี่สิบหกตอนนี้อายุสามสิบก็ยังถือว่ายังอายุไม่มากนะการที่มีคนมาบอกว่าร่างกายไม่ใช่ของเราสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของเราบางทีมันทำความเข้าใจยากเนาะก็เพราะว่ามันยังไงมันมันจะไม่ใช่ของเราได้ยังไงวะพูดได้ง่ายนะใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
อืม
แต่ตอนนี้ทำไมเรา get ถึง sense ตรงนี้ได้อะว่ามันไม่ใช่ของเราอะ
เหมือนโบเจอเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ค่ะ
เออ
เช่น อ่าผมร่วง หรือหมายถึงว่า side effect อะไรต่างๆของการรักษาค่ะ
อืม ครับ
อืม มันก็เลยทำให้มองเห็นว่าเฮ้ย มันไม่มีอะไรของเราเลยจริงๆเรา control อะไรมันไม่ได้เลยอะค่ะ
เออเออเออ
มันไม่ได้เลยจริงอย่างอ่ามีช่วงหนึ่งที่โบมีก้อนมะเร็งเบียดหัวใจ
ครับ
แล้วโบเป็นลมไปบ่อยๆโบ
อืม
control อะไรไม่ได้ค่ะโบไปหยิบก้อนมะเร็งออกมาจากร่างกายให้มันออกไปไม่ได้
อืมอืม
เออโบก็ล้มตื่นล้มตื่นอยู่อย่างนั้นนะคะเออหรือว่าช่วงที่โบนอนที่โรงพยาบาลนะคะ
อืม
โบได้นอนห้องรวม
ครับ
ตื่นมาอีกวันหนึ่งอ๋อเตียงข้างๆไปแล้ว
ไปแล้ว อ่า
อืม ใช่ค่ะมันแค่นั้นเลยแบบหรือว่ากลางคืนนอนคุณป้าเตียงตรงข้าม ตื่นมาเพ้อนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
คือโบก็เลยมองว่าอ๋อมันคือธรรมชาติอะค่ะ
อืมอืม
อืม
เออใช่
<laughs> ฟังแล้วจะอาจจะดูแบบว่า
เออแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะว่าเพราะว่า
<laughs> ปลง อืม
เราเชื่อว่าหลายๆคนนะเวลาไปฟังพวกนี้เวลาไปฟังธรรมเนี่ยมีคนมาบอกว่า กายนี้ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราอะคนไม่เข้ากว่าจะทำความเข้าใจเรื่องนี้มันยากนะเพราะเราก็รู้รู้อยู่ตลอดว่ามันจะไม่ใช่ของเราได้ไงก็เราถือมันอยู่ <laughs> เราอยู่กับมันเนี่ย แต่พอวันหนึ่งพอเราป่วยไข้ไอ้พวกนี้มันช่วยมาทำให้ไอ้ความ ทำให้คำพูดแบบนี้มันมีความชัดเจนมากขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ค่ะอืม
อืม
เวลาการที่เราเข้าไปอยู่ในจุดจุดนั้นน่ะเราจะเข้าใจมันแบบ
ใช่
คือที่โรงพยาบาลแล้วยิ่งเป็นโรงพยาบาลรัฐอะนะคะ
อืมอืมอืม
ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงคนแก่ หรือแบบคือโบเห็นเป็นเรื่องแบบโอ้ยธรรมดามากคือ
อืม
การแบกโลงศพแบบผ่านหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืมอืม ครับ
โบก็อ๋อไปอีกแล้วนะวันนี้คนคนนี้ไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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  คือมันส่วนหนึ่งมันก็มันก็ช่วยทำให้เราเห็นในความเป็นจริงของชีวิตเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่คือโบจะบอกไงดีคือ อ่าโบว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาด้วยอะค่ะแล้วยิ่งถ้าสมมติว่าคนที่มาเจอโรคร้ายๆอายุน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาก่อนหน้าที่โบแบบเคยเจอมาตลอดกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยอะ
อืมอืมอืม
ไอ้พวกแบบว่าสอบตกเอย
เออ
อ้วนขึ้นสิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
มันกลายเป็นแบบเรื่องเล็กมากๆเมื่อเทียบกับวันหนึ่งเราจะเสียชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมคือเราจะเห็นว่าชีวิตมันมีค่า
อืม
มากอืมอืมแต่ก็อย่างที่บอกอะเนาะไอ้ไอ้สิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่เรามาค้นพบตอนเราป่วยเราค่อยๆ learning ไปกับมันนะเนาะแต่แต่ก็ต้องก็ต้องเข้าใจว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็ยังอยู่ในกระบวนการ learning อ่ะมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าคุณคิดมันได้วันนี้พรุ่งนี้เราจะคิดมันได้ใช่ไหมฮะชีวิตมันก็ยังขยับไปบ้างวันนี้แข็งแรงบ้างพรุ่งนี้อ่อนแอบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
อืม
ซึ่งก็ก็รับมือกับมันไป
อืมรับมือกับมันไปเหมือนถ้าอ่าอย่างล่าสุดที่ไปปฏิบัติธรรมมานะคะคือเขามองเขาพระอาจารย์เขาสอนว่า
เออ
ให้เรามองแล้วรู้มันซื่อๆ เห็นมันแต่ว่าไม่เป็นมัน
อืม อืม
อืมเห็นนะว่ามันทุกข์อยู่ เราไม่ผิดนะถ้าเราจะทุกข์เราจะเสียใจไม่ผิด
อืม อืม
แต่รู้นะว่าเนี่ยคือความเสียใจความทุกข์เออแล้วก็รีบดิวกับมันอืม
อืม
กลับมาเป็นตัวเอง
อืมครับครับจริงๆก็ จริงๆมันก็เป็นอะไรนะ มันมันก็จะเป็นเครื่องมือเนาะสิ่งเราที่คือ
อืม
คือเราก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราคุยเรื่องปฏิบัติธรรมนะแต่เรากำลังบอกว่าบางทีมนุษย์มันต้องการเครื่องมือบางอย่างที่มาซ่อมแซมในวันที่เราแบบมันมีปัญหาเพราะเราไม่รู้จะเราจะเอาเครื่องมืออะไรมันมาซ่อมแซมมันได้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออเออตอนนี้ก็ถือว่าเจอเจอเครื่องมือระดับหนึ่งแล้ว
อืมแต่ว่าก็ต้องฝึกอีกเยอะ
เออ ต้องค่อยๆค่อยๆซ่อมไป
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือว่าส่งคอมเมนต์ไปได้นะครับว่าอยากจะให้เราไปคุยกับใครบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ